อันนี้ก็คือจะเป็นมุมที่ไว้เทียนนะคะ จุดเทียนสี่เล่มทุกๆอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งเล่มเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะวางตรงนี้นะคะ อันนี้คือ เป็นของเก่าเนาะ ซึ่งเขาก็แบบ ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วเนาะ เพราะว่าเราใช้มา สามปีสี่ปีแล้วนะคะ แต่ละปีก็ แต่งใหม่ดีไซน์ใหม่เนาะ แล้วก็ปีนี้คือ อันตัวเนี้ยคือเขาเละหมดละนี่ เขาพังหมดแล้วเนาะ แม่จ๋าก็เลยจะรื้อออกนะคะ แต่ว่าก็คือ จะยังเอาไม้อันเนี้ยนะไว้นะคะ แล้วก็จะมัดจะดัดแปลงใหม่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็น พวงมาลัยเป็นอะไรแบบนี้แหละ ลองดูนะคะ ดัดแปลงเอาเนาะ ดูว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะ เนี่ยเขาก็ยังเป็นโครงดีอยู่นะคะ เขาก็สามารถแบบว่าดัดแปลงทำเป็นไกด์ไลน์ได้เนาะ แล้วก็ ตกแต่งนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างนี้นะคะ คืออันนี้นะคะ ด้านในเขาจะเป็นโครงเหล็กนะคะนี่ แล้วก็เขาจะเอาเถาวัลย์นะคะ มา ม้วนม้วนม้วนใส่พันรอบๆอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่เอาไม้อันนี้ออก ถ้าเราไม่เอาก็คือเราสามารถเอาอันนี้ออกได้ แล้วก็เหลือโครงสร้างที่เป็นเหล็กเนี่ยไว้นะคะ แล้วก็จัดตกแต่งใหม่เนาะ เออแม่จ๋าว่าก็ดีเหมือนกันเด้ เดี๋ยวแม่จ๋าจะลอง ลื้อ ไม้ออกแล้วก็เอาเฉพาะโครงเหล็กไว้นะคะ นี่เนาะ เรียบร้อยค่ะ นี่เนาะ ก็จะเป็นโครงสร้างที่แน่นหนามากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราเอา เนี่ย เศษเล็กๆอะไรแบบนี้ออกเนาะ แล้วก็ตอนแรกแม่จ๋าว่าจะเอาอ่าไว้แต่โครงสร้างที่เป็นเหล็ก แต่ดูเหมือนว่าเขาเล็กเกินไปเนาะ แล้วก็อันเนี้ย เถาพวกนี้คือเขาแข็งแรงดีมากเนาะแม่จ๋าก็เลยบ่เอาออกนะคะ แล้วก็คือแบบ ตึงลวดใหม่นะคะนี่ อันไหนที่แบบว่าเขาโค้งเค้งเขาอย่างขึ้นเราตึงลวดใหม่ให้แน่นนะคะนี่ แน่นเขาก็แน่นหนาถาวรเลยทีนี้นะคะนี่ แล้วทีนี้เราก็เดี๋ยวจะตกแต่งนะคะ เป็นพวงมาลัยเพิ่มอีกเนาะ สำหรับอ่า เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ มุมไหนมุมนึงนี่แหละ เดี๋ยวลองดูว่าจะทำได้แบบไหนเนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันค่ะว่าแม่จ๋าจะทำออกมา ให้เป็นแบบไหนได้บ้างนะคะ โอเค วันนี้เราจะจัดเทียนกันต่อนะคะ นี่ได้มาแล้ว ระวังแตกนะลูก อันนี้เดี๋ยวอ่า แม่จ๋าจะเอาเทียน แล้วก็จะหาอะไรมามัด แล้วก็ใส่ใบแบบนี้ไปนะคะ อาจจะเอา เอาริบบิ้นสีแดงมาม้วนม้วนอะไรแบบนี้อยู่กับตัวเทียนอะไรแบบนี้เนาะเออนี่ แล้วก็แม่จ๋าว่าจะเอานี่ใส่น้ำ อันนี้น่าจะเป็นกระวานนะคะนี่กระวาน เครื่องสมุนไพรไทยบ้านเราแหละ เอามาใส่ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ
Mama, muss ich nur hier haben? Die tun noch hier, Mama.
นี่กระถางที่แม่จ๋าเฮ็ดเสร็จแล้วเมื่อวานเนาะแต่ว่า คือเดี๋ยวจะเอาสีแดงมาริบบิ้นมาผูกแถวนี้เนาะ จะได้เพิ่มสีสันนะคะ ให้กระถางจะได้ อ่ามีสีสันเพิ่มสีแดงหน่อยนึงเนาะ
Tamam.
Richtig winterlich sind wir da am Steiermark. Wir stehen da am Sturmberg. Das ist der Hausberg der Gröbminger, circa zweitausend Meter hoch. Und heute auch wettertechnisch ganz, ganz spannend. Sie sehen da die Wolkenfetzen, die reißen da richtig um den Berg herum. Da tut sich einiges. Kleiner Unter uns, das sehen wir da Einfluss
นี่
Staub im Sommer.
Reset. Oh. Uh, yep, guys. They don't have sirens yet. Uh, oh. What do they have? Don't you talk about my sirens like that. They have an incandescent light bulb. Okay, I read it. Fireball of a youngin'. Guys, close the door. Yeah, you totally can see us in the dark, even with that incandescent light bulb. It's only a fifty watt. Hey, it's not a fifty watt.
I see a silhouette. Uh-oh. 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 Just start swinging your arms. Swing your arms and destroy it. There you go.
Oh my goodness, someone's trying to blow me up.
Uh-oh.
Geh mal Telefon.
นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเทียนที่เราอ่าดัดแปลงเนาะ ให้มีลูกเล่น ให้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ นี่ ดีกว่าที่เราจะแบบว่า อ่า สีขาวล้วนนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือของเรามีอยู่แล้วนะคะ คือไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยเอามาตัดตกแต่งมัดใส่เทียนเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพิ่มลูกเล่นให้กับเทียนธรรมดาของเรานะคะ ส่วนเทียนของเรามุมนี้นะคะสำหรับวันแอดเวนต์ก็คือจะประมาณนี้เนาะแต่ตอนนี้คือแสงไม่ค่อยโอเคแล้วแสงไม่มีนะคะ แสงไม่สวยเนาะเดี๋ยว อ่าพรุ่งนี้เช้าแม่จ๋าจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะเราต้องอ่าเริ่มจุดเทียนเล่มแรกแล้วเนาะอันนี้วันที่หนึ่งนะคะ อันนี้คืออาทิตย์แรกนะคะ อาทิตย์ที่สองก็คือจุดทุกๆวันอาทิตย์นะคะ จนครบสี่เล่มนะคะนี่ จบสุดท้ายก็คือคริสต์มาสเนาะ อันนี้ก็คือสำหรับมุมนี้เนาะที่แม่จ๋าทำนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสเก่านะคะ แม่จ๋าก็รื้อออกแล้วก็ตกแต่งใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเปิดไฟนะคะ แล้วก็อันนี้มุมนี้ก็จะประมาณนี้ คือต่างๆนี้เป็นของที่อ่าเรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ นี่ ก็ วางตกแต่งไปเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะเพิ่มไฟนะคะ เออเอาแบตเตอรี่มาใส่แล้วก็เพิ่มเป็นไฟเนาะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะเอาออกเนาะ ที่เป็นเป็นที่จุดเทียนนะคะ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะเอาออกเนาะ แล้วก็มุมบนโต๊ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ที่แรกแม่จ๋าเอาผ้าสีขาวมาคลุมแล้วคือทุกอย่างสีขาวหมดเลย ก็คือแบบว่าเหมือนจะกลมกลืนเกินไปเนาะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะ เป็นสีดำแล้วก็เอาสีขาวไปตั้งตรงนี้ แล้วก็จะเพิ่มลูกเล่นให้กับต้นคริสต์มาสของเราเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเป็นไฟนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นริมหน้าต่างเนาะ แม่จ๋าก็ได้ของ นิดๆหน่อยๆมาประดับประดาก็คือของจากปีที่แล้วเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือจะเปิดไฟได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ คือมุมโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ แต่คืออันนี้ยังไม่ลงตัวเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาทำใหม่นะคะ เพราะว่ายังมีอะไรเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวจะจับวางวางวางไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาทำต่อ ก็คือยังมีอะไรเหลืออยู่เยอะนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะจับจับตกแต่งไปนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเอาอะไรมาติดในส่วนของ อ่ากระจกนะคะ ไม่งั้นก็จะแต่งลูกบอลอะไรเพิ่มเติมห้อยอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็คือคือยังไม่รีบนะคะ อันนี้คือเราสามารถค่อยๆตกแต่งไปได้เนาะ เพราะว่ายังไม่ถึงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็อันนี้คืออันนี้คือสำคัญเพราะว่าเราต้องเริ่มจุดแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะ นี่โอเคเนาะ คือบ้านเราก็จะยังไม่ตั้งต้นคริสต์มาสเนาะ เพราะว่าป๊าป๊าแกถือนะคะ ส่วนมากคนที่นี่เขาก็จะถือเนาะ เขาก็จะตั้ง อ่า ใกล้จะถึงวันนู่นแหละนะคะ ไม่ได้ตั้งก่อนวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรมาวางบนนี้นะคะ อาจจะเป็นเทียนเป็นอะไรเนาะ แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวจะหาที่วางนะคะ แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยทำไปค่ะ มีเวลาก็จะใส่ไฟใส่อะไรไปเนาะ อันนี้ก็คือทำในส่วนของที่เราจะต้องทำต้องจุดเทียนในวันแอดเวนต์พรุ่งนี้ก่อนนะคะ
ก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนจงมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ